ไม่รู้นะห่วงเมื่อวานโยมผ่านมากี่เรื่อง แล้ววันนี้จะเจออีกกี่เรื่อง จะวันนี้พรุ่งนี้ปีนี้ปีหน้า จะเจออีกสักกี่เรื่องก็ไม่รู้ แต่รู้ว่าเหนื่อย เหนื่อยเยอะเหนื่อยมาก ก็คงขอเป็นกำลังใจ ให้กันและกันไปนะโยม นะเช้านี้ขอให้เป็นพร สิ่งใดๆที่ท่านทั้งหลายได้ทำแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงดูบิดามารดาไม่เคยทิ้งพ่อแม่เลย ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงดูลูกหลาน ด้วยการเสริมใส่สติปัญญา ให้พอๆกับอาหารเสื้อผ้า และเงินทองที่ให้ลูกหลาน เลี้ยงดูเขาอย่างรับผิดชอบก็เป็นบุญแล้ว อนุโมทนาบุญให้เป็นพร สำหรับท่านที่ใส่ใจ ในการใช้ชีวิตร่วมกันกับคนอื่นไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วย ขอให้พรเป็นพร กับทุกๆคนที่ตั้งใจทำหน้าที่ของมนุษย์ที่พึงทำคือการลดกิเลสในตนลดความโลภโกรธหลง ขอให้เป็นพร สำหรับทุกท่านที่ซื่อสัตย์ในหน้าที่การงาน ขอให้เป็นพรสำหรับทุกท่าน ที่มีความซื่อสัตย์ต่อคู่ชีวิตไม่หักหลัง ขอให้เป็นพรสำหรับทุกท่านที่จริงใจต่อเพื่อน ไม่เป็นคนหน้ายางหลังยางตีสองหน้านกสองหัวลิ้นสองแฉกหน้ายางหลังยางเป็นคนซื่อสัตย์กับเพื่อนจริงใจอนุโมทนาและเป็นพร ขอให้เป็นพร ให้ทุกท่านที่ทำความดีด้วยประการใดๆช่วยเหลือสังคมแบ่งปันจะมากจะน้อยก็ขอให้เป็นพรให้เป็นสิริเป็นมงคลเช้านี้ขอให้เป็นพรให้เป็นมงคลเลิศประเสริฐศรีให้มีความสุขความเจริญมิ่งขวัญดีขอให้มีความสุขสมหวังดังใจทุกประการ หากเจอเรื่องร้ายๆให้นึกเถิดว่าอาจจะเป็นเพราะกรรมเก่า หรืออาจจะเป็นเพราะเราได้สร้างไม่ดีในวันนี้และขอให้ ทุกท่านได้พบเจอแต่เรื่องดีๆด้วยการคิดพูดและทำดีในทุกที่ทุกเวลา ขอคำสอนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงสถิตในใจเรากันเถิดหนา ขอจงตั้งใจประพฤติธรรมทุกเวลาและขอให้มีพรมาเป็นพรเลิศประเสริฐเป็นมงคลทุกทุกคนทุกวันทุกคืน เทิน ไม่รู้ว่าจะผ่านอะไรอีกเยอะนะโยมนะ แต่ก็เชื่อว่าโยมทุกท่านผ่านได้ มันจะผ่านแบบ สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ แต่มันก็ต้องผ่านอยู่ดี ขอพรนี้เป็นพรที่เป็นมงคลกับทุกๆท่าน เจริญพร